สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกนะครับ กับผมนะครับอาร์ตนะครับ วันนี้เสียงอาจจะดูแบบ งงเงียนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เช้ามากเลยนะครับ ก็ประมาณเจ็ดโมง นะครับ โอเค วันนี้นะครับจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำตัวขนมปังโทสต์นะครับ เป็นโทสต์เผือก แต่ว่าไม่ได้เอาเนื้อเผือกใส่ลงไปในขนมปังนะครับ เป็น เผือกทวิสต์ เดี๋ยวทำยังไงเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะครับ เราต้องมาเตรียมตัวถังจงและตัวเผือกก่อนนะครับ โอเค วิธีทำทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แต่วันนี้นะครับผมนะครับมีผู้สนับสนุนเนาะ ทาง เอ เจ ส่งเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามาให้ผมใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะใช้ง่ายแค่ไหน นะครับ โอเค ไปดูกันครับ
เปิดเครื่องโอเคเรียบร้อยนะครับ ตั้งไปเลยนะครับอันนี้นะครับแป้ง ที่จะมาทำถังจง นะครับแล้วก็น้ำ ผมใส่ลงไปเลยนะครับ ยังไม่ต้องเปิดไฟก่อนนะครับยังไม่ต้องเปิด แล้วก็เตรียมนะครับตัว ไม้พายนะกับตะกร้อ เราจะคนนะครับส่วนผสมให้เข้ากันก่อน นะครับ คนให้ตัวแป้งนะครับละลายดี ปกติเวลาที่ผมทำเนี่ยผมจะใช้เตาแก๊สเนาะเตาแก๊สแบบขนาดเล็ก บางทีนะครับเวลาทำทำอยู่เนี่ย ถ้าไม่ได้ดูดีๆเนี่ย เผลอๆแก๊สหมดผมก็ยังไม่รู้ตัวจนกว่าแบบอุณหภูมิก็จะลดลงเยอะๆเนาะ นะครับ ผมใช้ตัวฮอตพอตนะครับแล้วก็ใช้ กำลังไฟแค่สองร้อยนะครับ ก็ค่อยๆกวนส่วนผสมไปนะครับถ้ารู้สึกว่ามันร้อนช้าก็ เพิ่มเป็นห้าร้อย นะแล้วก็ค่อยๆนะครับค่อยๆกวนส่วนผสม กวนจนส่วนผสมเขาหนืดนะครับ หนืดเหมือนประมาณว่าสังขยานะครับ ก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ที่เห็นว่าเยอะเนี่ยผมทำสามสูตรนะครับทำเผื่อไว้เลย โอเคผมปรับเหลือห้าร้อยแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆ กวนส่วนผสม นะครับ โอเคก็ดูนะครับลายตะกร้อประมาณเนี้ยเนี่ยแล้วก็ความหนืดประมาณนี้ได้ละ โอเคครับ ปิดเลย เดี๋ยวก็จะเทใส่ตัว กระมังกัน โอเคนะครับ ส่วนผสมถังจง ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราไปเตรียมไส้ที่จะมาทำตัวไส้เผือกกัน ครับ โอเคครับ หลังจากที่นะครับผมเตรียมตัวถังจงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมไส้นะครับ ไส้ที่จะทำก็คือไส้เผือกนะครับ อย่างที่บอกไป นะครับ วิธีการนะครับก็โอเค อุปกรณ์ของ เอ เจ นะครับ ก็เป็นกระทะแม่เหล็กนะครับ โอเค ก็เปิดสวิตช์ก่อน นะครับ โอเค ออนไว้นะครับ เผือกเนี่ยผมนึ่งนะครับ แล้วก็บด แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ พอจะใช้นะครับ ผมก็จะแซะเขาออกมา เขาจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราเติมกะทิ นะครับ ส่วนผสมที่เหลือนะครับ ก็จะมีน้ำตาลนะครับ ผมใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะ แล้วก็มีเกลือนิดนึงนะครับ นมผงนะครับ เป็น option เนาะ ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ กะทิ นะครับ แล้วก็เนยนะครับ เพิ่มความหอมมัน เนาะ โอเค เริ่มทำกันเลยนะครับ โอเค เปิดเครื่อง ผมใช้โปรแกรม Hot Pot นะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมจะใช้ความร้อนที่ต่ำก่อนนะครับ ประมาณ สองร้อย เนาะ โอเค ก็ใส่กะทิลงไปเลยครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยมากน้อยแล้วแต่เราเลยนะครับ โอเค น้ำตาลกับเกลือนะครับ จริงๆก็คือใส่ทุกอย่างนั่นแหละครับ ผสมกันเนาะ ใส่ไปเลย แล้วก็เนยค่อยใส่ตอนสุดท้ายนะครับ โอเค ก็จะผัดให้งวดกว่านี้นะครับ พอได้เนื้อตามที่เราต้องการนะครับ จังหวะสุดท้ายเราค่อยใส่เนยเนาะ หอมมาก แล้วก็นัวนะครับ แล้วก็ได้เคี้ยว นิดนึง โอเค แค่นี้นะครับ ปิดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เนย นะครับ แล้วทีนี้เราก็ คนให้เนยละลาย นะครับ ก็ถ้าให้ดีก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวสัดส่วนนะครับ ผมเขียนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท้ายคลิปเนาะ หรือว่าจริงๆนะครับ ทุก ทุกคลิปนะครับที่ผมทำ ผมจะ เขียนรายละเอียดไว้ให้ข้างใต้เนาะ ก็ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็อ่านตรงนั้นก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ อ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็พิมพ์มาถามได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง เดี๋ยวเราทิ้งเขาไว้นะครับ ตัวเผือกเขาก็จะเซตตัวอีกนิดนึง อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็จะพักไว้ในนี้เลยนะครับ ให้เขาเย็นก่อน โอเคครับ พักไว้ก่อนนะครับ
ก็หลังจากที่ได้ใช้นะครับตัว เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับของตัว เอ เจ นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอเคครับดีเลยครับเพราะว่าส่วนมากเวลาที่ผมกวนถังจงเนี่ยหรือว่ากวนไส้ผมจะใช้เตาแก๊สเล็กๆบางทีกวนไปเนี่ยแก๊สหมดผมก็ <laughs> ก็ยังไม่รู้นอกจนกว่าแบบว่าจะก้มไปดูนะครับแต่ตัวเนี้ยก็เวลามันเป็น ระบบไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเห็นตัวเลขแล้วก็สามารถปรับไฟขึ้นลงได้รวดเร็วนะครับ ที่ลองใช้นะครับตอนทำถังจงเนี่ยผมจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับถือว่าถึงสองร้อยก็ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่า ไฟเขาปรับขึ้นลงได้รวดเร็วนะครับส่วนตอนที่ทำไส้นะครับเราจะใช้ไฟอ่อนมากนะครับอันนี้ก็ต่ำสุดที่ผมลองใช้นะครับก็แปดสิบวัตต์นะครับประมาณแปดสิบวัตต์เนาะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็จะจะใช้ความร้อนอยู่ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ก็ใครอยากหามาใช้นะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตรงรายละเอียดด้านล่างเนาะก็ขอขอบคุณนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ เจ นะครับเครื่องครัว เอ เจ ครบครันคุ้มค่า confirm ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันต่อนะครับ ก็หลังจากที่นะครับเรานะครับได้ ไปเตรียมตัวเผือกแล้วก็ตัวถังจงแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเผือกผมขอ พักไปก่อนนะครับ โอเคครับเรามาดูส่วนผสมกันนะครับในนี้นะครับก็จะมีแป้งขนมปังนะครับแป้งขนมปัง เนาะเราต้องใช้สัดส่วนลดมานิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีถังจงเดี๋ยวพวกสัดส่วนเนี่ยผมเขียนให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับโอเคมีแป้งขนมปังนะครับมียีสต์นะครับมีน้ำตาลมีเกลือ มีเนยจืดมีนมผงนะครับแล้วก็ตัวแป้งหัวเชื้อถังจงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นเนี่ยผมไม่ไม่ได้วัดอุณหภูมินะครับน้ำเย็นผมก็เอาออกจาก ที่แช่ไว้นะครับแล้วก็มาเทใส่เลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมจะใส่นมผงลงไปเลยนะครับ นมผงกับน้ำตาลนะครับ ลงไปเลยแล้วก็ผมจะคนนะครับส่วนผสมให้กระจายตัวดี นะครับแล้วก็ทีนี้ผมจะใส่เกลือ นะครับแล้วก็คนให้กระจายตัว คือ หลีกเลี่ยงการที่จะให้ยีสต์ ยีสต์เกลือน้ำตาลเขาโดนกันโดยตรงนะครับน้ำตาลกับเกลือเนี่ยโดนกันโดยตรงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ายีสต์ไปโดนกันโดยตรงเนี่ยยีสต์เขาก็จะโดนดูดความชื้นแล้วก็แห้งนะครับแล้วก็ตาย นะครับโอเคผมใส่ยีสต์นะครับ โอเคครับอ่าโอเคพอได้อย่างนี้นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นนะครับถังจงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ ถ้าใคร ไม่ใช้นมผงนะครับก็เปลี่ยนเป็นนมจืด เนี่ยเปลี่ยนเป็นนมจืดได้เลยนะครับในอัตราส่วนที่ผมเขียนไว้ให้ท้ายคลิปนะครับแต่อาจจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปสักนิดนึงเช่น สัก สิบถึงยี่สิบ มิลลิลิตร หรือว่าเวลาที่เรานวดไปเนี่ย ถ้าเขาแห้งนะครับก็ค่อยๆเติม นะครับโอเคเหลือเนยไว้นะครับเดี๋ยวเราไปใส่ตอนสุดท้ายเนาะอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ เครื่องกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับส่วนผสมก็อยู่ในโถผสมหมดแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะนวดด้วยความเร็วต่ำนะครับจนส่วนผสมเข้ากันถ้าแห้งก็ค่อยๆเติมของเหลวเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้แล้วเนี่ยก็ปรับเป็นระดับกลางแล้วก็นวดต่อโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับว่าส่วนผสมเป็นยังไงบ้าง อืมก็ โอเคนะครับไม่ไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวผมนะครับก็จะปรับเป็นสปีดระดับกลางนะครับแล้วก็นวดต่อแล้วพอตัว โดเขาแข็งแรงกว่านี้นะครับยืดหยุ่นได้สักหน่อยหนึ่งก็จะค่อยใส่เนยลงไป นะครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้โดก็รวมตัวกันดีแล้วนะครับแล้วก็ สังเกตเห็นว่าค่อนข้างยืดหยุ่นขึ้นมาได้นะครับจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เนยลงไปเลยนะครับ เนยนะครับขอเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะแต่วันนี้ผมนะครับ ลืมเอาเขาออกมา ทิ้งไว้ข้างนอกตู้เย็นนะครับก็อาจจะแข็งนิดนึงนะครับก็ใช้เวลานวดนานกว่าเดิมหน่อย ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆนวดไป โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คแป้งดูนะครับ เวลาเช็คฟิล์มนะครับ ก็เอามือแตะๆน้ำนิดนึงนะครับ โอเคแบบนี้ได้แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกันนะครับ โอเคครับเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เรานวดจนได้ฟิล์มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาพักไว้ในตัวกระบะพักแป้งนะครับ นะครับเดี๋ยวผมนะครับเช็คแป้งให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับก็ขึงฟิล์มเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ใส่ลงไปในนี่เลย ในตัวกระบะนะครับผมทาน้ำมันบางๆไว้ โอเค อ่ะแล้วก็พับนะครับ พับโดนะครับให้ผิวเขาตึงนิดนึง นะครับ นะครับแล้วก็จับรวบ โอเค แล้วก็ แผ่ๆเขาออกนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะปิดฝา นะครับแล้วก็พักไว้ อุณหภูมิห้องนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดแบ่งนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการต่อไปโอเคครับหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับตัวโดที่เราพักไว้นะครับก็ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับฝนตกด้วยนะแล้วก็อากาศค่อนข้างชื้นนะครับอุณหภูมิตอนนี้นะครับประมาณยี่สิบห้าองศานะครับถือว่าเย็นเลยตัวโดก็เลย นี่นะครับอาจจะขึ้น นะครับขึ้นได้ไม่เยอะมาก เนาะเดี๋ยวผมลองเช็คโดดูก่อนนะครับ โอเคลองดูนะครับ ก็จิ้มไปนะครับ เขาก็ยังมีแรงเด้งกลับมานะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ ลากไปนะครับสักชั่วโมงครึ่งก็ได้ครับ แต่ว่า ผมนะครับก็ เอาเลยนะครับทำเลย พูดทำไม ก็เพื่อนๆจะได้รู้นะครับว่าโอเคถ้าอุณหภูมิมันเย็นมากๆเนี่ยมันก็จะขึ้นช้าเหมือนถ้าสมมุติว่าเราทำในห้องแอร์นะครับห้องที่มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างเย็นเนี่ย นะครับเขาก็จะขึ้นตัวช้านิดนึง โอเคครับอ่ะทีนี้นะครับ ตัวโดนะครับที่ผมจะขึ้นรูปนะผมจะตัดแบ่งอันเนี้ย ก้อนหนึ่งนะครับสี่ร้อยห้าสิบกรัมเลยนะครับ ขึ้นเป็นก้อนเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยมารีดเอา นะครับ อ่ะ โอเค วิธีการขึ้นรูปนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ รวบเข้ามานะครับแล้วก็ พับ นะครับผมจะขึ้นรูปให้เป็นก้อนกลม เนาะ โอเคถ้าติดมือก็ใช้แป้งนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเก็บ ก้นเขานิดนึงนะครับ อืมโอเค พักไว้นะครับ โอเค เท่านี้นะครับก็ คลุมพลาสติกแล้วก็พักไว้นะครับ ผมจะพักนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นเนาะ ปกติเราจะพัก สิบห้าถึงยี่สิบ เนาะ อันนี้ก็อาจจะพัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวรอเช็คเขาอีกทีนึงนะครับ ว่าเขารีแลกซ์ไหม จะดูยังไงนะครับ อ่ะ อย่างก้อนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะขึ้นรูปก้อนนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ โอเค แตะแป้งนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ดึงออกแล้วกันเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ ผมดึงออกเขาก็จะเด้งกลับมา แล้วก็จะมีรอยฉีก อย่างเงี้ยคือเขายังไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมให้เราขึ้นรูปหรือว่าทำงาน ก็ต้องรอนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ สัก อ่า ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง โอเค คลุมพลาสติกพักไว้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้นะครับตัว โดของเรานะครับ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีละ ผมจะเอาโดมาขึ้นรูปเลย โอเค ก้อนนี้ อืม ก็ รีแลกซ์ดีนะครับ แต่ว่ายัง ยังรู้สึกว่าเขายังรีแลกซ์ได้มากกว่านี้อีก อ่ะ ทีนี้นะครับก็จะขึ้นรูปกันเนาะ ก็ นะครับ ให้เป็น สี่เหลี่ยม นะครับ แผ่ให้เป็นสี่เหลี่ยม อืม อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมนะครับพลิกด้านเขา เอาด้านสวยขึ้น อืม เอ้ย เอาด้านสวยนะครับ ลงด้านล่างนะครับ พอได้อย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำตัวขอบไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องแบบเรียบเป๊ะนะครับ ผมก็จะแบ่งนะครับ เป็น สาม ส่วนนั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ กะเอา ก็ตัว ไส้นะครับ เผือกเนาะ ที่ทำไว้นะครับ จริงๆเอาออกมาตั้งให้เขาคลายตัวนิดนึงก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับทีนี้นะครับเลือกได้เลยนะครับผมขอพับ อันนี้เข้ามา แล้วก็จะทาอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็พับ นะครับอีกด้านหนึ่งเข้ามา ได้ประมาณนี้นะครับผมจะตัดตรงกลาง เนาะแบ่งครึ่งเลย นะครับพิมพ์ นะครับ ผมก็จะทวิสต์ นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ลงไปในพิมพ์เลย อ่า แบบนี้นะครับแล้วก็จะคุมอ่าแล้วก็จะปิดฝา พักไว้นะครับเดี๋ยวอันอื่นก็ทำแบบเดียวกัน ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นรูปไว้จนหมดแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ เนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับก็พักไว้นะครับประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็คอยดูอุณหภูมิด้วยเพราะว่าวันนี้อุณหภูมิมันเย็นมาก นะครับอาจจะต้องใช้เวลาพักนานนิดนึง ครับ โอเคเดี๋ยวครบเวลานะครับก่อนอบ เนาะเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับตัวโทสต์เผือกที่ผมพักไว้นะครับก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็อากาศเย็นนะครับขึ้นช้า เอาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ แล้วนะครับผมจะอบเลย นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำนะครับเพื่อนๆก็ อาจจะเพิ่มเวลาอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ครับให้เขาขึ้นมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งก็ก็ยังได้อยู่ นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าอบนะครับเตาอบผมวอร์มไปแล้วนะครับไฟ สองร้อยองศานะครับจะอบเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะเดี๋ยวพอผ่านไปสักครึ่งทางนะครับก็จะหาพวกฟอยล์หรือว่าตัวกันความร้อนมาคุมหน้าเขาไว้ไม่ให้หน้าเขาไหม้ นะครับโอเคเดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกันครับ โอเคครับครบเวลาเรามาลองดูอันแรกก่อนนะครับ โอเค อ่ะลองดู นะครับ อ่ะถ้าแบบเนี้ยสียังอ่อนไปครับผมจะอบต่อ นะ ผมจะใส่แล้วก็อบต่อนะครับเพิ่มเวลาไปนะครับ ผมอบต่ออีกสามนาทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่าสีเขายังอ่อนอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวครบเวลาสามนาทีแล้วเรามาดูกันใหม่นะครับ โอเคครับครบเวลานะครับที่ผมเพิ่มไว้นะครับ โอเค อืม อืม อ่า โอเคครับ อืมขนมปังเผือกนะครับ อืมกลิ่นหอมมากครับ ผมใช้เวลาอบ ไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบแปด นาที นะครับ โอเค โอเค เท่านี้นะครับก็พักไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็ค่อยมาสไลด์ดูเนื้อกัน อืม กลิ่นหอมมากครับ โอเคครับเดี๋ยวพักให้เย็นก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของตัว ขนมปังสอดไส้เผือกของผมนะครับ นี่ก็เป็นขนมปังเผือกนะครับที่ผมทำนะครับผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้วก็พักให้เขาเย็นเย็นสนิทก่อนแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เขาเป็นยังไงก็มีความนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็กลิ่นเผือกนะครับก็ยังหอมอยู่อ่ะลองสไลด์ดูนะครับ อันนี้เช้าอยู่นะครับก็ อาจจะสั่นๆนิดนึง อ่ะก็ดูเนื้อนะครับ จากที่สไลด์นะครับก็จะรู้สึกว่าเขานุ่มนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบนุ่มนิ่มมาก นะครับ อันนี้นะครับก็จะเห็นเผือกอยู่นิดหน่อยเนาะสีจะกลืนกลืนกัน อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับเนื้อแล้วก็ชิมรสชาติกัน นะครับ กลิ่นเผือกแบบหอมมากครับ โอเคขอชิมนะครับ อืมหลังจากที่ชิมเข้าไปนะครับก็ ตัวแป้งนะครับนุ่มแล้วก็หอมนะครับก็มีกลิ่นเผือกชัดเจนนะครับ โอเคที่กดกดดูนะครับก็ขนมปังยังชุ่มชื้นอยู่นะครับไม่ได้แห้งเลย นะครับก็เวลาถ้าเพื่อนๆไปทำนะครับก็ขั้นตอนการใส่ไส้เนาะอาจจะใส่เยอะกว่านี้หน่อย นะครับแต่เนื้อนุ่มครับนุ่มหนึบเบาๆนะครับ ลองทำดูนะครับติดปัญหาสงสัยก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขนมปังเผือกทวิสต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ